กุ้งเหลืองเลยนะครับแดงเลยนะครับ
ทำไมไม่ไปนอน มันขาดอะไรอีก
นี่ครับข้าวเหนียวนึ่งแล้วนะครับผม อันดามานะครับ อันดาอร่อยไหมลูก อันดาอร่อยไหมครับ โอ้กอนแกะกุ้งให้ปู่ไว้เหรอ โอ้โห ความโตเลยเฮ้ย
รักปู่ วันนี้รักปู่เลย
อืม
อือหือ
โอ้โห หลานแกะกุ้งให้กิน ตัวนี้ถ้าจะอร่อยคักคัก
ยิ้มก่อน นะครับก็ตอนนี้ก็ก่อไฟ ย่างกุ้งนะครับเนี่ยกุ้งของเรา ก็เมนูเย็นนี้นะครับย่างกุ้งให้ทีมงานหมูตุ๋นกินนะครับ แล้วน้ำจิ้มก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ตอนร้อนก็จะขึ้นมาย่างเลยนะครับ ก็ ทำเมนูกินอยู่บ้านๆนะครับ เล่นอยู่บ้านนะตอนนี้โควิดล้อม ล้อมที่อยู่หมดแล้วนะครับ ก็ปลอดภัยที่สุดคือเราไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็ฝากดูแลสุขภาพของพี่น้องด้วยแล้วกันนะครับ ที่มารับชมเรานะก็ หรือว่าอยู่ต่างแดนอะไรพวกนี้นะครับก็ขอให้สู้ๆนะครับ ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาย่างกุ้งกันนะครับ ครับก็ กุ้งลงแล้วนะครับ นี่ครับเมนูย่างกุ้งของ ทีมงานหมูตุ๋นเย็นนี้นะครับ ครับ ก็กุ้งอันนี้ <laughs> ไม่รู้มาจากสมุทรสาครหรือเปล่านะแต่เราย่างให้สุก
Okay.
ต้องย่างให้สุกอยู่แล้ว
ตอนสวยให้น้องนะ เอา
นะครับ
อืม เอา กินข้าวเย็น
ก็
เอาอะไรนะเอา
เริ่มเริ่มสุกแล้วครับเริ่มเริ่มแดงแล้วนะครับก็เดี๋ยว
เนี่ยไปกิน
มากินย่างกุ้งกันนะครับเย็นนี้นะครับกับทีมงานหมูตุ๋นนะครับผม นี่ครับเมนูนี้นะครับ ก็นี่ครับ ย่างกุ้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับอันนี้ตำน้ำพริกกุ้งนะครับ อืม กำลังตำส้มตำอยู่ครับ ก็กับข้าวเย็นนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับทีมงานหมูตุ๋นนะครับ
เอาปรากฏนอกมาตั้งเลยดิ
เอาวันดี
น่ะข้างๆ
บางอย่างกุ้งเนี่ย
ก็หล่น
นี่ได้กินกับข้าวด้วย กินกุ้งด้วยไปลูก
นะครับเดี๋ยวรอชมเมนูของเราเสร็จพร้อมกันนะครับ
กุ้งหัวโตหรือเปล่า
นี่ครับ
เหรอ
กุ้งไม่ให้กุ้งหัวโตครับกุ้งหัวเล็ก
ตอนเอาขวดน้ำให้ข้าดิ
<coughs> นี่ครับเมนูแต่ละเมนูก็เสร็จแล้วครับ
ว่าเอาน้ำเปล่าไปแล้ว
ส้มตำนะครับ กุ้งย่างนะครับ
ก็หนูขวดมา
นี่น้ำพริกกุ้งนะครับ น้ำจิ้ม
อืม
หมกก็มีนะครับ
แม่มีข้าวเหนียวแม่เอาข้าวเหนียวปะ
ข้าวเหนียว เฮ้ยเปิดข้าวเหนียวโชว์หน่อย
จิ้มหมก
นี่ผักแก้มนะครับข้าวเหนียวไหนเปิดข้าวเหนียวโชว์ร้อนๆโชว์หน่อยดิ นี่ครับ อือหือ ฟันท่วมเลยครับข้าวเหนียว ครับกินข้าวแล้วกันครับข้าวเย็นครับผม
ความเข้มข้น แม่
ข้าวร้อนครับ ก็อร่อยไหมลูก
ว่านตีนนะลูก
อร่อยนะครับ
จะติดกับข้าวแล้วลูกเออ
ก็ เดี๋ยวย่างไปเรื่อยกินไปเรื่อยนะครับ ก็
ค่ะ
มื้อเย็นของเรานะครับ
เปิดมากินหน่อย
ก็ย่างอยู่นะครับย่างไปเรื่อยครับ
อันนี้มันเป็นขยะนะลูก
อืม
ดาพอแล้ว
ก่อนอร่อยมากเลยก่อนแซ่บไหม
แซ่บ
อ้าวดามาแล้วครับ ดาอร่อยไหมลูก ดาอร่อยไหมครับ โอ้ก่อนแกะกุ้งให้ปู่ไว้เหรอ โอ้โห
ข้าวไม่หมดนะก็
ควานโตเลยเฮ้ย
รักปู่ วันนี้รักปู่วันนี้
อืม
อือหือ
โอ้โห หลานแกกุ้งให้กิน วันนี้ถ้าจะอร่อยคักคัก
ไปช้อนเลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
วางตรงนี้